เครื่องเคลือบบัตร VISION 320 เครื่องออกแบบมาให้ผู้ใช้งานใช้งานได้ง่ายสะดวกสบาย เพียงเปิดสวิตช์ปรับอุณหภูมิ และกดเดินหน้า หลังจากนั้นเครื่องจะพร้อมใช้งานเมื่อตัวเครื่องแสดงสถานะไฟสีเขียว เตรียมชิ้นงานที่เราต้องการจะเคลือบให้เรียบร้อย สามารถเคลือบได้ตั้งแต่ขนาดนามบัตร จนถึงขนาดกระดาษ A3 วิธีการใส่ชิ้นงานที่ถูกต้องในการเคลือบ ควรใส่แผ่นเคลือบด้านที่มีการซีลแผ่นเคลือบติดกัน และด้วยคุณสมบัติของเครื่องเคลือบ VISION LM 320 ที่มีลูกกลิ้งขนาดใหญ่ 4 ลูก สามารถเคลือบชิ้นงานออกมาได้อย่างสวยงาม เรียบเนียน และเงางามเสมอกัน และเครื่องเคลือบบัตร VISION LM 320 ยังสามารถเคลือบกระดาษที่มีความกว้างสูงสุดถึง 32 เซนติเมตร หรือ A3 พิเศษ และยังสามารถเคลือบกระดาษที่มีความหนาสูงสุดถึง 400 แกรม ได้อย่างสวยงาม เรียบเนียน และเงางามเสมอกัน และทั้งหมดนี้คือคุณสมบัติเด่นของเครื่องเคลือบ VISION LM 320